อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับมีตัวอย่างงานที่ส่งมาซ่อมให้ชมกันนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจใครส่งมานะครับ มีชื่อที่อยู่อยู่นะครับ ขอไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับ แต่จะไม่ให้ดูนะเวลาส่งงานมาซ่อมนะครับ ยังไงก็ รบกวนก็แพ็คดีๆนิดนึงนี่อย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้มาเลยนะครับ ประเด็นก็คือนี่นะครับ เครื่องมันอาจจะเล็กกว่ากล่องนิดนึงนะครับ ใส่เครื่องลงกล่องแล้วก็ไม่ได้เอาอะไร ทับไว้ด้านหน้าเลยนี่มันถึงมีช่องว่างนะครับ ถ้ามันมีช่องว่างนะ มันจะทำให้ กล่องนะครับ เวลาที่เขาวางพัสดุวางทับด้านบน กล่องมันก็จะยุบแบบนี้นะ เห็นไหม สภาพมาอย่างนี้เลยนะครับนะ แล้วก็ถ้าดูแล้วอาจจะไม่ได้การกระแทกห่ออะไรมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่นี่อันนี้เจ้าเดียวกันนะครับ นี่อันนี้กล่องหนึ่งนะครับ อีกกล่องหนึ่งตรงนี้นะครับ แพ็คมาเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม มันให้ตัวได้เยอะนะครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้เต็มกล่องแล้วทีนี้ก็ไม่ได้เอาอะไรใส่ยัดใส่มาเลยนะครับ นี่เวลาขนส่งเขาส่งมา มันเสี่ยงต่อเครื่องนะครับ อาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ ถ้าเครื่องเสียหายจากการขนส่งนะครับนะ ผมก็ นะก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไร เพราะฉะนั้นนะ อตอนแพ็คนะครับ รบกวนยังไงก็ แพ็คกัน ดีๆนิดนึงนะครับ นะ นี่อู้นะครับ ใส่มาอย่างนี้เลย นี่ นะครับ เสี่ยงมากนะครับนะ อ่า โอ้ ไม่ได้เอาอะไรรองมาเลยนะครับ อ่ายังรอดอยู่นะครับ เครื่องนี้นะ เจ เอฟ ไฟ ออนกิตทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้ยังรอดอยู่ไม่หักไม่แตกนะครับ เท่าที่ดู ตอนนี้นะครับ ถ้ารอดนี่ก็ถือว่าโชคช่วยมากๆเลย ถ้าแพ็คมาลักษณะนี้นะครับนะก็ถ้าสมมุติว่า งานมันไม่เต็มกล่องไม่เต็มลังแบบนี้นะครับ เราก็หาขยะหาลังกระดาษเปล่าอะไรก็ได้ ทับทับมานะครับ หรือพับกล่องนะนะครับ ตัดมุมนะครับ ตัดมุมแล้วก็พับลงแบบนี้เลยนะครับ แพ็คให้มันมิดชิดไม่ไม่ให้ตัวด้านในสินค้าด้านใน ขยับเคลื่อนไหวได้จะดีที่สุดนะครับ แพ็คมาแบบนี้เสี่ยงนะครับ เสี่ยงแตกหักเสี่ยงพังมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องนี้ยังไม่รู้นะ ผมยังไม่เปิดเลย นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าแพ็คเองหรือว่า ให้ทางขนส่งแพ็คให้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ขนส่งนะครับผมไม่รู้ว่าขนส่งบริษัทอะไรนะนะครับ นะสีส้มๆนะไม่รู้จริงๆนะครับว่าอ่านว่าอะไรนะครับก็ดูกันเอาเอง นะครับสภาพกล่องก็ อย่างที่เห็น นะครับ ผมว่านะลุ้นมากๆเลยนะครับ ออนกิตมันมักจะมี ขั้วต่อ เอ็ม ซี โฟร์ ที่ยื่นออกมานอกเครื่องนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ว่าจะรอดไหม เรียบร้อยนะครับเป็นไปอย่างที่คิด นี่หักเรียบร้อยนะครับ นะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ่ายดูเครื่องหน่อย นี่นะครับเรียบร้อย เอ็ม ซี โฟร์ หักนะครับตามที่คาดไว้เลย พูดยังไม่ขาดคำนะครับนี่แกะให้ดูพร้อมกันเลย นะครับ ยังไม่ทันได้แกะก่อนนะ นี่นะครับ นี่นะนี่แหละสิ่งที่ผมพูดถึงนะครับขั้วมันยื่นออกมานอกเครื่องแบบนี้ ถ้าไม่มีอะไรรองไว้เลยมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับหักเลย ปกติมันก็จะติดอยู่ยึดแน่นอยู่แบบนี้นะครับ ขั้วตรงนี้หักยังพอเปลี่ยนได้ผมมีเปลี่ยนนะครับแบบนี้แต่ถ้า ที่เป็นขั้วปลั๊ก เอ ซี ตรงนี้หรือ terminal อื่นๆ ที่ที่มันหายากที่มันไม่มีเปลี่ยนอันนี้ในงานเข้าเลยนะครับเพราะฉะนั้น แพ็คนะครับการแพ็คส่งของมาซ่อมยังไงก็ รบกวนหาอะไรรองมันเยอะๆหน่อยนะครับนะไม่อยากให้ ของอเสียหายนะครับ นี่เห็นกันเต็มๆเลยนะ หักนะครับเรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรนะครับนี่ยังถือว่าโชคดีมากๆนะเสียหายนิดเดียวแค่ขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ หักซึ่งขั้วตรงนี้ผมมีเปลี่ยนนะครับอย่างที่บอกว่าผมมีเปลี่ยนให้ นะครับแต่จะดีกว่าถ้ามันไม่หักนะครับนะค่าใช้จ่ายก็จะไม่ได้เพิ่มนะครับถึงแม้มันจะเพิ่มไม่กี่ตังค์แต่ก็ไม่หักจะดีกว่านะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ให้ชมกันประมาณนี้เนาะนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็มาให้ดูนะครับถ้าแพ็คของแพ็คงานมาซ่อมยังไงก็อ่ะแพ็คดีๆกัน นิดนึงนะครับเครื่องจะได้ไม่เสียหายนะ นะครับโดยเฉพาะเครื่องที่มีน้ำหนักแบบนี้เครื่องใหญ่ๆมีน้ำหนักถ้าโยนนี่นะครับ ถ้าโยนแล้วแพ็คมาไม่ดีถ้าโดนโยนนะครับมีโอกาสที่จะ เสียหายได้สูงมากๆนะครับ นะ นี่ถือว่าเป็นน้อยมากนะครับแค่ เอ็ม ซี โฟร์ หักนะเท่าอุ๊ยเท่าที่ดูจากการแพ็คอุ้ยเกือบไปแล้ว นะครับเท่าที่ดูจากการแพ็คนี่ น่าจะเป็นอาการหนักกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะให้ดูกันนะครับสำหรับคนที่แพ็คงานส่งมาซ่อมนะ นะครับยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทางนะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ